สวัสดีค่ะ อีแต๋นอู่กิจเจริญยนต์การช่างนะคะ วันนี้นะคะมุกเตรียมส่งมอบรถอีแต๋นเก่านะคะนำมาติดตั้งดัมนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะหลายรายการที่ลูกค้านำมาทำนะคะ ตอนที่ลูกค้าเอามานะคะ จะเป็นอีแต๋นสี่ล้อกระบะไม้นะคะคันนี้ลูกค้าเอามาติดตั้ง กระบะมีเนียมติดตั้งดัมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเพลาท้ายนะคะ เป็นจากสี่ล้อเป็นหกล้อนะคะ เปลี่ยนเพลาท้ายจากสี่ล้อเป็นหกล้อนะคะ ลูกค้าสั่งเสริมแหนบนะคะ อีกหนึ่งเส้นนะคะข้างละหนึ่งเส้นนะคะ เปลี่ยนยางหลังสี่เส้นนะคะทำกระบะมีเนียมใหม่นะคะ ติดตั้งดัมนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนแหนบนะคะ คันนี้จะติดตั้งสโลนะคะ ลูกค้าให้ติดตั้งสโลเซิร์ฟด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยน แหนบด้านหน้าให้เป็นแหนบเต้านะแหนบเต้าใหม่นะคะ คันนี้ นะคะ ติดตั้งสโลเซิร์ฟนะคะ เปลี่ยนจาก อ่าเพลา สี่ล้อเป็นเพลาหกล้อ อี ซู ร้อยสิบนะคะ เสริมแหนบนะคะ กระบะมีเนียม แล้วก็ติดตั้งดัมนะคะ เก็บสีทำสีใหม่ทั้งคันนะคะ ลูกค้าทำสีใหม่ทั้งคันนะคะ พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ นี่วันนี้นะคะขึ้นรถสไลด์แล้วเตรียมไปส่งมอบลูกค้านะคะ วันนี้ลูกค้าให้ กลับไปส่งมอบ รอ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 กลับไปแบบ จำไม่ได้เลย กลับบ้านนะคะ เตรียมตัวกลับบ้านแล้วอีกหนึ่ง ใครที่มีรถเก่านะคะ อยากเอามา แปลงโฉมเนาะ อยากแบบทำให้มันใหม่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อยากทำสีอยากติดตั้งดัมอยากเปลี่ยนเพลาอยากวางเครื่องนะคะ ก็ปรึกษานะคะได้นะคะ ปรึกษาได้นะคะ ปรึกษาได้นะคะ ส่งรูป รูป รถคันเก่าที่อยากจะทำนะคะ แล้วก็รายการที่จะทำ ส่งส่งมาทางแชทนะคะ หรือว่าแอดไลน์นะคะ ตามเบอร์โทรที่ปักที่ ทำไว้ให้ด้านล่างนะคะ โทรมาสอบถามกันได้ค่ะ พอทำออกมาแล้ว สวย มากจริงๆค่ะ วันนี้ จบเสร็จแล้วเตรียมตัวกลับบ้านนะคะ หล่อไม่ไหวหล่อไม่ไหว ใครที่มีรถเก่า ใครที่มีรถเก่านะคะ อยากจะทำใหม่นะคะ ปรึกษากันได้ก่อนนะคะ ว่าว่าเราอยากทำอะไรบ้าง มีงบเท่าไหร่ก็มาคุยกันได้ค่ะ หรือถ้าใครสนใจรถใหม่นะคะ ก็สอบถามได้นะคะเอ่ออยาก ได้ประมาณรุ่นไหนหรืองบประมาณเท่าไหร่นะคะ นี่ ดูเผินๆก็รถใหม่ดีๆนี่เองนะคะ แล้วก็ลูกค้า ไฟท้ายใหม่นะคะ ตั้งใหม่เลย กลับบ้านแบบหล่อๆเลย กินยาแล้วสีเขียวเหมือนกันค่ะช่วงนี้สีเขียวเหนียวซับมาก สีฮิต เขียวมิ้นท์กับเขียวมิ้นท์ไปส่งกันนะคะ ไปทางด่านขุนทดนะคะคันนี้ ใครสนใจ ก็ทักแชทนะคะเบอร์โทรนะคะโทรสอบถามกันได้นะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ